ออกจากไข่นะ
พี่ปอมคือเด็กหน่อยคูบหน้าคูบหลัง ว่ามันเด็กหน่อย ว่ามันเด็กหน่อยเว้ยคูบหน้าคูบหลังเนี่ย
ดูดิไดโนเสาร์สีม่วง
เฮ็ดโตขึ้นเด็กหน่อยเลยพี่ปอม ลงรถไหมวิ่งตามไหม
ข้างหน้าครับหุบเขาไดโนเสาร์ครับดูนะดูคอยาวที่สุดในโลก
สไปโนซอรัส โอ้ยตัวนี้หาง ใช่พี่ป้อม พี่ป้อมถ่ายเอาตัวนี้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตั๋วให้น้องด้านข้างนะฮะเดี๋ยวเราจากนี้ก็คือขากลับแล้ว
ของคุณลูกค้าสิบท่านใช่ไหม คุณลูกค้าครับขอขออนุญาตมามาลองด้วยกันนะมานั่งด้วยกันสิบท่านนะครับขอสองแถวนะครับ สิบท่านนะครับนั่งมา
นั่งใส่กระเด็ดตัว
ครับ
เออ